กด
อืม อืม ป๊าด
บอกว่าครับ ว่าบ่
เอา
ว่างดูแค่ตีน
มักหัน
มีหอดขา
เอา หันอยู่จั่งซั่นล่ะ จั่งซั่นล่ะหันดีๆ
ค่อยเสือกสายแห่น หอมเลย
เป็นหยังวะ ดากโบเลย สงสัยถืกจกดากวะ
บอกว่า
โอ้ไก่ถืกจกดาก
บอกกันมีนี่
เขาว่าน้ำมันว่าถ้าผิวแตกได้ฮะ
ถ้าเราผิวบ่แตก
เออน้ำมันหมู สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีครับว่าช็อกโกแลตครับ
สวัสดีครับผมสมาครับ
สวัสดีครับผมบักค่อยเสียบครับ
ซื้อแมงได้
มาค่อยเสีย
ซิวเท่
มื้อนี้มีเมนูหยังค่อยเสีย
ไก่ถืองัด
ฮะ
ไก่ถึกยัด
ป๊าดโอ้บอกแล้วก็ลุยเลยเอา
ไก่ย่างห้าดาว
ฉีกเลยนี่
โอ้
โอ้ฉีกเลยเอา ลุยเลยครับมื้อนี้ไก่ย่าง
นี่
ว่า
ดากเลยนี่
อือหือ อือหือ
อือหือ
มันก็ดึงบ่ออกนี่ ตีนมันเลย
อือหือ อือ
อือหือ
อืม ไก่ย่างพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวมันร้อนเนาะ อืม เห็นคนปลาปะมันกินยังไง
อู้อู้
แซ่บโพด
อืม อืม ป๊าด สุดยอดเลย เอ้า ผู้ใดเล่นดากแล้ว
อืม
ผู้
เพื่อรักอยากใจ
ใดลอย
นี่แล้วอยู่กลาง
สายเลี้ยงอยู่อ่ะ เจ้าบอกว่า
ใช่ครับ
มันคำว่าคำเนี่ย บ่ได้เฮ็ดวิธีย่างให้เพิ่นเบิ่งคำว่าคำนี่ตำบักหุ่งใส่น้ำ แซ่บ
ไปลม อื
ฮะ อุ้ยมันคือห่วง สีกเลยว่ะ สีกสิเลย
อืม
นี่
ปึ๊ด ออกไปโค้งเลย
โอ้โหว่าเห็นหนัง อ๋อแซ่บบ่ว่าหนัง
แซ่บ
อือหือ
โอ้โห
หยุมหนังหรือเปล่า
เพราะว่าชอบกินหนังไก่
หมากับพ่อหมาได้ป่ะเนี่ย ลอกหนังหมาบ่เฮา
เฮ้อ
อือหือ
ไปท่านจะตายเลย
นี่ ขาวดี
ห่วยก็ดึงบ่ออก
อือหือ
อือหือ แซ่บบ่ว่า
แบบ
เป็นไงค่อยเสียกเห็นปีกเดียวอยู่หันโอ้ย
ผู้อื่นเขาหล่ำไป3-4 ปี
<laughs> เอ้า
บอกมาครับ ว่าบ่
เอา
ง่วงอยู่แค่ปีน
มักหัน
นี่หอดครับ
เอา หันอยู่จังซั่นล่ะ จังซั่นล่ะหันดีๆ
ค่อยเสือกสายแห่น
อื้อหือ ปลามันครับพี่น้องไก่บ้าน เฮ้ยไก่ตลาดไก่พันธุ์ตัวนี้ โอ้ มันนี่มาคำจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาหัวเขาควักแล้วบ่
คุย
เออ
งัวเอาเขาแล้ว
นี่ไปลอยสีงัวเขาเด้อ โอ้ ว่า เอาว่าเอา คำนี้เพื่อ FC พี่น้องเพิ่นอย่ามา
อาปากอาปาก
อือหือ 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 อือหือ
แซ่บบ่วะ
ป๊าด สุดยอดเลยว่า
พ่อไม่ใช่อ้วน
ยับมาพี่ เออเอายืนกินอยู่นี่แหละ
กินแบบอุดมสมบูรณ์
แหนอยู่นี่แหละเออ <laughs> บักกี้กระเตือกกับบักพ่อกี้กระเตือกบักอ้วนกับพ่อบักอ้วนเอ้า บักอ้วนก็สวบเอาสวบเอาบักกี้กระเตือกก็ว่ามันแมวดม <laughs> โอ้
ยืนดมบิบบิบ
ย มันก็ต่างกันล่ะเว้ยคนอ้วนกับคนจอยกินเนาะ
ว่า
เอาเลยจัดการเลย
ดึงบ่ขาดนี่สิ
นี่ สิพี่น้องคนมึง อือหือ มันจะกัดหูหมกบ้าเลย
หูขาดห้องเลย
เอาสวบเฮ้ยเอากินมาได้แฮน
แข็ง
แฮนยังกินเป็นน้าแซ่บมันกินแบบใดกินเป็นน้าแซ่บ แฮนแตะกระดูก บักจอยเอ้ย
เป็นไรกันมันแต่กระดูก
โอ้ ตาก็บ่เห็นหุงมืดแล้ว เอาฮะ อยากกินเมนูตำแซ่บนะ เราอยู่พากินต้มไก่ก็บ่ได้ต้มซ้ำ มุสูเลิกเรียนซ่าโพด
เลิกเร็ว
เลิกแล้วอยู่ดอกแต่บรรยากาศมันแบบ
เลิกเร็วอยู่มันเฮ็ดงานบ่เสร็จ
แม่นบ่
เฮ็ดงานเสร็จเนาะมุดเลยไป2-3 นาทีกูก็เสร็จแล้ว
อือหือ
ยำก็บ่ขาด
มันมืดแล้วเด้ เอาสู่เขาเร็วๆ
ดูเขา บ้านเฮามันเลย
เอาวะสู่เขาเอาให้มันเบิดตัวเนี่ย
เออ
นี่ยังอีก
ให้ ยุ่ง
ยุงกัด ยุงกัดก็อยู่ซื่อบ่ต้องดิ้น เข้าใจปะ เออ <laughs> ยืนอยู่นั่นแหละ <laughs> ของแท้อีหลี มาสิพาเด็กน้อยไปเฮ็ดต้มไก่สู่กินมันเด็กน้อยเลิกเรียนบ่ทันนะพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวบักอากเลย เอามานั่งเดี๋ยวอ้ายไปอันนี้ก่อนข้าวเดียว
แซ่บบ่ ย้านหมาลักสวบนำแท้วะ เออ
กูคือว่ากูกินหลายอยู่ว่ะ
กูคือบ่อ้วนคือมึง
มันมืดเลยค่อยเสีย โอ้ เอาแฮนเลยได้สิให้กำลังใจ
เนาะ
กินให้เบิดนะ เอาขึ้นมาแฮนนี่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่เออนี่เออเอาแฮน เอาขึ้นยกขึ้นอีกบ่ต้องนั่งนอกโต๊ะนอกโต๊ะหน่อยเออเอาซั่นแหละเออ เอามาอ้ายนั่งเอง
อื้อหือ
แซ่บบ่
ครับ
นั่นเนื้อมันเอาเนื้อบ่นั่น
เนาะ ห่วยๆลืมกระดูก
ขอโทษเด้อครับพี่น้อง อิ่ม เอามาเอา
ช็อกโกแลต
ซีกซีก เอ็ดไก่ ต้องกินกับข้าวมันไก่
แม่นอยู่
อื้อหือ
ในบุญเติมหานิ้วมานี่ โอ้ มันจะคักเนาะ
สุดยอดเลยแหละไอ้บุญเติม
ไม่เห็นตีนข่อย ว่าทิ่มกระดูกใส่แต่ตีนข่อย
<laughs> นะพี่น้อง มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ล่ะ อาจสิมาค่ำแหน่จักหน่อย บรรยากาศมันก็ เวลามันก็บ่ได้ค่ำนะครับ 5 โมงกว่าก็มืดแล้ว โอ้ ช่วงนี้ ตอนนี้ 5 โมงจักนาทีวะ
หน้าหนาว
5 โมง
49
49 อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สิพาลูกพาหลานเข้าบ้านก่อน มันค่ำแล้ว งัวเข้าควายเข้าคอกเรียบร้อยแม่นบ่
บ่เหลือจักโตแล้ว
ว่า
ครับ
มีงัวนำเขาบ่นี่
บ่มีครับ
ฮะ
ขากินเบิด
ขากินเบิด ขามาจุแล้ว อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพ ผมทีมงาน 104 กับเด็กน้อย ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ พฤติกรรมใดวาจาใดบ่สุภาพ ขอโทษขออภัย ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คน ร่ำๆ รวยๆ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ให้ร่ำรวยๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ